ดูการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้นะครับผู้บัญชาการทหารบกกำชับทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนั้นคนร้ายลอบวางระเบิดทำให้ทหารและผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บ สี่ คน เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนราธิวาสพร้อมด้วยชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารสังกัดร้อยรอหนึ่งเก้าหนึ่งสามหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสริมถนนสายตากใบสุไหงโกลกช่วงบริเวณบ้านมือบาหมู่ที่สี่ตำบลปาเสมัดทำให้ทหารและผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บสี่คนพบคนร้ายพ่นข้อความบนถนนเป็นภาษายาวีเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐรายวัน ด้านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกก็กำชับทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะทหารตำรวจและพลเรือนพร้อมยืนยันจะพยายามทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นซึ่งหากมาตรการทุ่งยางแดงโมเดลได้ผลดีในทางปฏิบัติก็จะมีการขยายไปยังพื้นที่อื่นต่อไป
ปีแห่งการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน นั้นขอใช้คำนี้เพราะนั้นการที่เราจะเดินงานในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเราจะพยายามอย่างยิ่งที่จะเดินงานในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่งานที่เราเคยปฏิบัติในในเชิงรับและเชิงรุกโดยใช้กำลังของทางทหารตำรวจและอาสาสมัครยังจำเป็นต้องมีอยู่ครับยังจำเป็นต้องมีอยู่แต่ว่าเราจะเสริมความเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าถึงพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าให้เข้าถึง ผู้ที่ ก่อ เหตุหรือว่ามีความคิดเห็นที่ต่างไปเนี่ยนะครับ
ด้านนายตายุดินอุสมานอาจารย์ประจำหลักสูตรสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเห็นว่าทุ่งยางแดงโมเดลเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในพื้นที่พร้อมเห็นว่าการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขอีกหลายๆอย่างเพื่อการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน